ไปโดนเขาลอกอีกแล้ว น้องแก้วไม่เข็ด ก่อนเคยช้ำใจอยากได้เพชร ต้องมาโซกาน้ำตาเล็ดนึกว่าเข็ดก็ยองโอ้ยดูไม่แม่นี่เพิ่งไปเด็ดมาจากต้นเลยไปโดนเขาลอกอีกแล้วเขาบอกว่าหัวปีอันเนี้ยมันปีนะปีละครั้งลูกหรือปีละหนหรือปีละเดือนหรือเดือนอะไรเงี้ยแม่โดนหลอกอีกแล้วโอ้ยหัวปีก็คือหัวปีจะปีละครั้งหรือปีละหนอะไรก็แล้วแต่แม่มาในเมนูนี้ทอดมันหัวปีหัวปีท้ายปีเดี๋ยวเรามาดูเคล็ดลับการทำทอดมันหัวปีกันว่าแม่ใส่อะไรบ้างมาดูวัตถุดิบกันดีกว่าในเมื่อมันเป็นทอดมันหัวปีวัตถุดิบหลักก็คือหัวปีนะแม่ใส่หมูด้วยหมูบดพร้อมหมูเด้งแล้วก็แป้งกรอบไข่ไก่แล้วก็ใบมะกรูดส่วนเครื่องปรุงก็มีน้ำตาลเกลือจากนั้นเนี่ยน้ำมันพืชต้องมาเครื่องแกงใช้เครื่องแกงแดงนะลูกหนูใช้เครื่องแกงแดงในส่วนของน้ำจิ้มแม่ใช้ถั่วกระจกใส่ลงไปในน้ำจิ้มไก่ก็มีแตงกวาแนมมีผักชีนิดหน่อยมะนาวเอามาทำอะไรแม่นี่คือเคล็ดลับการทำหัวปีใบกะเพราเดี๋ยวไปดูซิว่าหัวปีของแม่ทำไมไม่ดำเลยกรอบกรอบทำออกมาน่ากินมากเลยเดี๋ยวไปดูว่าแม่ทำยังไงหัวปีแม่ไม่ดำการที่หัวปีจะไม่ดำเนี่ยหนูห้ามเอาไปแช่เย็นถ้ายิ่งหัวปีใหม่ๆนะสดๆนะรับรองขาวว้องอันนี้แม่เก็บมาจากต้นใหม่ๆเลยลูกโอ้โหยางยังไม่หมดเลยนี่หนูก็เลาะไปเรื่อยๆเนี่ยดูที่นมมัน
Okay.
ถ้านมมันขาวอย่างเงี้ย นมไม่ดำ มันคือใหม่สดจากไร่ใหม่จากต้นอันนี้นะถ้าเกิดหนูทำโอ้โหนี่สวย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 มากเลยเนี่ยคือหัวปีมันใหม่
Okay.
เดี๋ยวแม่ขอจัดการกับหัวปีก่อนนะหนูก็ดูไป นี่พอแล้วแค่นี้ โอ้หัวปีอันนี้สวยงามตามท้องเรื่องมากเลยถ้าเด็ดใหม่ๆจะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเป็นอันเก่าๆมันจะเป็นอย่างนี้ เนี่ยหัวมันปีมันเริ่มดำเห็นไหม เนี่ยปีเริ่มไม่สวยแล้วอันนี้มันปีที่แล้วลูก <laughs> นี่ปีที่แล้วเนี่ยนมมันจะดำ นี่แต่ถ้าปีนี้นมมันจะขาว ยางมันนี่นะโหถ้าโดนเสื้อผ้าไปแล้วเนี่ยนะอันนี้ของเมื่อวานมันจะดำนี่นะเห็นแล้วนะ แม่ไม่เอา หนูผ่าไปนะลูกแต่ก่อนจะผ่าหัวปีหนูผ่ามะนาวก่อนเยอะแล้วแม่เนี่ย ผ่ามะนาวรอนะแล้วแม่ก็จะผ่าหัวปี นี่จากนั้นหนูจัดการ บีบมะนาวลงไปนี่ขาวว่องอ่ะขาวว่องบอกเลยถ้าหัวปีใหม่เนี่ยขาวโป๊ดเลยล่ะขาวป๊อดขาวป๊อดหนูสลัดเอาอันนี้มันออกเอานมมันออกไปลูก ส่วนอันนี้น้ำที่เอามารอไว้หนูใส่เกลือลงไปนะหนูดูดีๆนะน้ำหัวปีนี่ใส่เกลือเปลือกมะนาวบีบมะนาวลงไปลูกจะทำให้หัวปีของหนูไม่ดำ
Okay.
ก่อนที่จะผสมนะลูกหนูก็ซอยใบมะกรูดลงไปก่อนซอยมะกรูดรอไว้ก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมอย่างอื่นอันดับแรกหนูตีไข่ลงไปก่อนลูก วันนี้แขกมาเยอะหน่อยแม่ก็เลยทำเยอะหน่อยหมูอัตราส่วนที่เท่ากัน หมูบดกับหมูเด้ง ใส่ลงไปเลยนะลูก จากนั้นเครื่องแกงสิคะ ใส่เกลือลงไปนิดนึงใส่น้ำตาลลงไปหน่อยนึง ขยำค่ะคุณลูกฟาดตรงนี้ให้เข้ากันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยใส่แป้งกรอบกับน้ำมันพืช
Okay.
จากนั้นหนูใส่แป้งกรอบลงไปเลยนะลูก ใส่ลงไปเลย น้ำมันพืชลูก การที่เราใส่น้ำมันพืชทุกคนสงสัยใส่ทำไมใส่ให้มันนุ่ม เห็นไหมหัวปีแม่ขาวว้องเลยลูก แม่อยากอวด ใส่ลงไปเลยลูก แล้วตรงนี้มันเข้ากันดีแล้วหนูก็ใส่ใบมะกรูดลงไปลูก
Okay.
เดี๋ยวเรามาปั้นกันไว้นะลูกก่อนจะลงกระทะเราปั้นก่อนเล็กใหญ่แค่ไหนหนูเอาที่ตามใจหนูชอบเลยนะลูกชอบใหญ่ปั้นใหญ่ชอบเล็กปั้นเล็กชอบกลมปั้นกลมชอบแบนปั้นแบนชอบโดนัทปั้นโดนัทลูก เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าเดี๋ยวเราไปทอดกันดูซิว่าทอดมันหัวปีของแม่จะเด้งขนาดไหนไปเลยจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า ทอดมันหนูห้ามใช้ไฟแรงนะน้ำมันร้อนจัดก็ไม่ได้เดี๋ยวข้างนอกอ่ะ มันดำข้างในยังไม่สุกเลยก็มีต้องใช้ไฟอ่อนๆนะลูก
Okay.
โอ้ยช่วงรอทอดเนี่ยแม่มีเรื่องเล่าลูกวันก่อนเนี้ยแม่ไปโรงพยาบาลมีคนไข้อยู่คนหนึ่งเข้าไปหาหมอก่อนหน้าแม่แม่ก็ได้ยินเสียงคุณหมอถามเลยนะมาหาหมอเนี่ยมีปัญหาเรื่องสายตาใช่ไหมคนไข้ก็ตกใจเลยนะคุณลุงคนนั้นน่ะอะหมอรู้ได้ไงถามหมอหมอรู้ได้ไงหมอก็ตอบว่าอ๋อเมื่อกี้เนี้ยที่คุณลุงยกมือไหว้น่ะมันตู้เอกสารสักพักหนึ่งพยาบาลเดินเข้ามาบอกคุณหมอคุณหมอคนไข้อยู่ทางนี้จ้ะ ทั้งคู่เหมือนกันสายตาไม่ดีลูกแต่ตอนนี้แม่ก็สายตาไม่ดีหรือว่าแม่หรือว่าทอดมันหัวปีของแม่มันมืดหรือว่ามันดำวะ หนูก็ทอดใบกะเพราลงไปนะลูกเพื่อความสวยงามโป๊ะปะโป๊ะปะโป๊ะปะ ถ้าเป็นใบมะกรูดกระเด็นแล้วเนี่ย ทอดมันหัวปีท้ายปีของแม่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูนะอันนี้ การทำน้ำจิ้มลูกแม่ใช้ถั่วกระจก ตามลงไปเลยลูก เรียบร้อยแล้วในส่วนของถั่วกระจก
Okay.
จากนั้นแตงกวา ผักชี นี่ ใส่ถั่วลงไปเลยจ้า จ้า แตงกวาจ้า ผักชีจ้า สวยงามตามท้องเรื่องจ้า นี่ทอดมันหัวปีท้ายปีกลางปีของแม่เนาะ สวยงามตามท้องเรื่องน้ำจิ้มสิคะ น้ำจิ้มถั่วกระจกของแม่ ราดลงไปเน้นๆดูนี่ อร่อย ขออีกคำหนึ่ง อร่อย คำเดียวเอาแม่ไม่อยู่ รถมารับแม่แล้วลูก เรียบร้อยไปแล้ว2คำแม่กะจะชิมคำเดียวนะเบรกไม่อยู่จริงๆเลยต่อด้วยคำที่2เลยโอ้โหบอกเลยว่าใช่เลยอ่ะสัมผัสแรกหอมมาก1หอมเครื่องแกงทั้งนุ่มทั้งเหนียวแล้วก็กรอบมันกรอบนอกนุ่มในยังไงไม่รู้ล่ะแต่สุดท้ายแล้วอร่อยกินกับน้ำจิ้มถั่วกระจกของแม่สุดยอดจริงๆเลยหนูไปทำดูนะได้เคล็ดลับดีๆไปแล้วอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งกับข้าวกับตาจ้าบ๊ายบายไปโดนเขาลอกอีกแล้วน้องแก้วไม่เข็ด ก่อนเคยช้ำใจอยากได้เพชร ต้องมาโศกาน้ำตาเล็ดนึกว่าเข็ดก็ยังไปแล้วจ้า